ห้าสิบ Easter egg ในเรื่อง Turning Red ข้อที่ หนึ่ง เหตุการณ์จันทรุปราคาสีเลือดนะครับที่จะทำพิธีของเมยหลิน คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันสอง ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปดูข้อมูลก็จะพบว่ามีเหตุการณ์จันทรุปราคาเกิดขึ้นจริงๆนะครับ แต่จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ซึ่งสาเหตุที่ทางพิกซาร์นะครับไม่ใช้วันที่ ยี่สิบหก เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเลยนะครับ อาจจะมาจากเพราะว่าเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับจะหมายถึงการ์ตูนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ยี่สิบห้า ของพิกซาร์ข้อที่ สอง คำว่าอาวูกานะครับที่เมยหลินพูดเมื่อเห็นเดวอนที่ร้านเดซี่มาร์ท ซึ่งก็จะเป็นมีมที่มาจากการ์ตูนเรื่อง Tex Avery Screwball นะครับที่เมื่อเจ้าหมาป่าเห็นสาวสวยนะครับหรือว่าคนที่แอบปิ๊งก็จะแสดงอาการคลั่งรักออกมานะครับแล้วก็พูดว่าอาวู
Daddy, you better get the best.
แต่แบบของเมลินอาจจะปรับคำให้มันดูเป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่นมากขึ้นนะครับเลยเป็นอาวูก้าถ้าเพื่อนๆแอบชอบใครนะครับก็ลองเอาคำนี้ไปพูดได้นะครับอารมณ์แบบว้าว ข้อที่ สาม เสื้อบาสเกตบอลสีม่วงเบอร์ สิบห้า ของไทเลอร์ ซึ่งก็จะเป็นเบอร์ของวินส์คาร์เตอร์นะครับอดีตนักบาสเกตบอลมืออาชีพชาวอเมริกันที่ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพันสี่ นะครับเขาได้อยู่ทีม Toronto Raptors ข้อที่ สี่ ลายดอกไม้บนชุดเอี้ยมของแอปปี้นะครับที่เหมือนกับลายประตูของบูจากเรื่อง Monster Incorporated แล้วก็ยังมีลายเสื้อของเด็กผู้ชายด้วยนะครับที่คล้ายกับไมค์วาซาสกี้ ข้อที่ ห้า Easter egg จากเรื่องลูก้าซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ใน Turning Red นะครับ แต่ Turning Red กลับไปโผล่ในลูก้าซะงั้น นั่นก็คือฉากในห้องของจูเลียนั่นเองนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่าด้านหลังนะครับมีหนังสือที่เขียนว่า
Quattro villaggi.
แล้วก็มีรูปดาวตรงกลาง ซึ่งวิลจิในภาษาอิตาลีนะครับ จะหมายถึงวิลเลจที่แปลว่าหมู่บ้านนะครับ ที่คล้ายกับ town นะครับ ที่แปลว่าเมือง ที่สื่อถึงโฟร์ทาวนั่นเอง แล้วก็ยังมีฉากนางเงือกหรือรูปนางเงือกที่เหมยหลินวาดนะครับ ก็ยังสื่อไปถึงลูก้าได้อีกด้วย ข้อที่ หก ท่าแปะมือของพริยาและเหมยหลินนะครับ จะมาจากการทักทายของวิลและแจ๊สนะครับ จากเรื่อง The Fresh Prince of Bel-Air นะครับ ที่เป็นซิทคอมอเมริกันที่ออกฉายทางช่อง เอ็น บี ซี นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ข้อที่ เจ็ด ขนมหวานที่หมิงห้ามไม่ให้จินกินนะครับ ก็คือทิมบิทหรือโดนัทลูกเล็กนะครับ จากร้านทิมฮอสตันที่เป็นบริษัทอาหารที่ใหญ่ที่สุดของแคนาดานะครับ ที่มี สี่พันแปดร้อยสี่สิบหก สาขาใน สิบสี่ ประเทศ และในไทยนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบ สาขา ข้อที่ แปด แรงบันดาลใจของวงโฟร์ทาวนะครับ จะมาจากวง Backstreet Boys แล้วก็ เอ็นซิง นะครับ ที่ได้รับความนิยมในยุคนั้น ซึ่งจากชื่อวงโฟร์ทาวนะครับ ก็จะใช้ดอกจันเหมือนกับวง เอ็นซิง เลยนะครับ และชุดสีขาวนะครับ ก็จะมาจากอัลบั้ม Millennium นะครับ หรือไม่ก็อัลบั้ม Take That Everything Changes ของ Backstreet Boys ข้อที่ เก้า ลูกบอลพิกซ่านะครับ ที่สวนหลังบ้านในงานวันเกิดของไทเลอร์นะครับ ที่ลอยอยู่บนสระน้ำข้อที่ สิบ ในฉากที่เมยหลินกลายเป็นแพนด้าแดงนะครับ แล้ววิ่งหนีกลับบ้าน ก็จะมีท่าที่ยกแขนขึ้นฟ้านะครับ ที่เหมือนกับแพนด้าแดงในชีวิตจริง ที่ลุกขึ้นยืนด้วยขาหลังนะครับ เมื่อกลัวเพื่อให้ตัวเองนะครับ ดูตัวใหญ่ขึ้น ข้อที่ สิบเอ็ด การสื่อถึงโดมิชีผู้กำกับของเรื่อง ซึ่งก่อนที่คุณโดมิชีนะครับ จะได้มากำกับในเรื่องนี้ เธอก็ได้ทำการ์ตูนสั้นเรื่องเบามาก่อนนะครับ ในปี สองพัน พันสิบแปด แล้วก็ได้รับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันสั้นยอดเยี่ยมนะครับประจำปี สองพันสิบเก้า ซึ่งก็จะมีฉากที่เมยหลินลงจากรถรางนะครับก็จะมีป้ายร้านอาหารเบา แล้วก็ฉากซาลาเปาหลายๆฉากนะครับที่โผล่มาส่วนป้ายภาษาจีนที่อยู่บนผนังอันนี้นะครับก็มีในเรื่องเบาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งปูก็ไม่แน่ใจความหมายนะครับว่าแปลว่าอะไรใครดูก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับข้อที่ สิบสอง ฉากที่แม่ทำข้าวต้มใส่ไข่ดาวหน้ายิ้มให้เมยหลินนะครับจะคล้ายกับข้าวต้มที่มูชูทำให้มู่หลานนะครับจากเรื่องมู่หลาน ซึ่งบทพากย์เสียงของคุณปู่กาวนะครับก็ยังได้คุณเจมส์ฮงนะครับที่เคยพากย์เสียงเป็นชิฟูนะครับในเรื่องมู่หลานอีกด้วยข้อที่ สิบสาม Easter egg จากเรื่องโคโค่ อันแรกนะครับจะมาจากฉากที่เด็กผู้ชายที่เมยหลินน่าจะแอบปิ๊งอยู่นะครับบนเสื้อของเขาจะเขียนว่าเอสคาพูรานะครับที่เป็นภาษาสเปน ซึ่งก็จะมาจากชื่อวงดนตรีที่มาประกวดนะครับในดินแดนของคนตาย ซึ่งคำว่าเอสคาพูรานะครับจะหมายถึงกระดูกสะบักและกระดาษพิคาโดนะครับจากฉากที่เมยหลินวิ่งหนีกลับบ้านข้อที่ สิบสี่ พวงกุญแจโพลที่เป็นไหมพรมสีชมพูนะครับบนโต๊ะทำงานของเมยหลินจากเรื่องโพลนะครับที่เป็นการ์ตูนสั้นจากโปรเจกต์ Spark Shot ซึ่งทั้งสองเรื่องนะครับก็มีความคล้ายกันอยู่นะครับก็คือเนื้อเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับการยอมรับตัวตนของตัวเองนะครับมากกว่าสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราเป็นข้อที่ สิบห้า สติกเกอร์บนสเก็ตบอร์ดของมีเรียมนะครับจากเรื่องไลเยียซึ่งก็จะมีอยู่ สอง จุดนะครับคือสัญลักษณ์ Star Command แล้วก็แมวหุ่นยนต์ซักข้อที่ สิบหก ฉากเปิดตัวของพียานะครับหนังสือที่เธออ่านอยู่หน้าปกก็จะเลียนแบบจากหนังเรื่องทไวไลท์ข้อที่ สิบเจ็ด ฉากที่เมยหลินกระโดดข้ามรถไฟนะครับจะมีลักษณะท่ากระโดดเหมือนอนิเมะเรื่องกระโดดจ้ำทะลุข้ามเวลา ข้อที่ สิบแปด โครงกระดูกเควินในห้องเรียนจากเรื่องอัพ ข้อที่ สิบเก้า ด้วยความที่การ์ตูนเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นในยุค สองพัน และมือถือในช่วงนั้นก็จะเป็นปุ่มกดใช่ไหมครับและหนึ่งมือถือชื่อดังก็คือโนเกียนั่นเองนะครับที่ทางเรื่องก็ใช้ชื่อมือถือว่าโจเกียแทนซึ่งก็จะสื่อถึงโนเกียรุ่น สามสามหนึ่งศูนย์ นั่นเองข้อที่ ยี่สิบ คำกราฟฟิตี้ที่เขียนอยู่หน้าประตูห้องน้ำนะครับก็คือ What's up แต่เขียนเป็น W A S S U P นะครับไม่ใช่ What's up แบบปัจจุบัน ซึ่งคำนี้นะครับจะมาจากแคมเปญของเบียร์บัดไวเซอร์นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถึงปี สองพันสอง
Hello?
ซึ่งก็จะเป็นโฆษณาที่ออกอากาศระหว่างการแข่งขันฟุตบอลของ Monday Night Football นะครับทำให้ What's up นะครับกลายเป็นประโยคฮิตไปทั่วโลกเลย ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด สติกเกอร์กระต่ายบนสมุดของเมยหลินนะครับจากการ์ตูนสั้นเรื่อง Burrow ของพิกซาร์นะครับที่เนื้อเรื่องจะเป็นเจ้ากระต่ายนะครับที่ต้องการขุดหาโพรงที่จะสร้างเป็นบ้านของตัวเองข้อที่ ยี่สิบสอง แพนด้าแดงที่หน้าศาลเจ้านะครับที่ชื่อบาร์แล้วก็ลิซ่ามาจากการ์ตูนเรื่อง The Simpsons นั่นเองนะครับนั่นก็คือบาร์และลิซ่านั่นเองโดยสาเหตุที่เป็นการ์ตูนเรื่อง The Simpsons นะครับก็เพราะว่าดิสนีย์นะครับได้เข้าซื้อกิจการของ twenty-first Century Fox นะครับในราคา เจ็ดสิบเอ็ดพันล้านดอลลาร์นะครับซึ่งหนึ่งในภาพยนตร์หรือการ์ตูนของ twenty-first Century Fox นะครับก็คือ The Simpsons ที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี ข้อที่ ยี่สิบสาม Easter egg ที่สื่อถึงประเทศแคนาดา ในฉากนี้นะครับจะมีนก Common Loon ที่เป็นสัญลักษณ์ของรัฐออนแทรีโอนะครับที่เป็นรัฐตอนกลางของประเทศแคนาดา ซึ่งก็เป็นนกที่พบได้ทั่วแคนาดานะครับ และที่เหรียญดอลลาร์แคนาดานะครับก็ยังเป็นรูปนก Common Loon ด้วย ซึ่งเหรียญนะครับสามารถเรียกได้อีกชื่อก็คือ loonie ข้อที่ ยี่สิบสี่ นกสีฟ้าที่อยู่หน้าสกายโดมนะครับจากซีรีส์ Duck Day อี พี หนึ่ง อีกทั้งนกสีฟ้านะครับก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของทีมเบสบอลโทรอนโตบลูเจอีกด้วย ข้อที่ ยี่สิบห้า สติกเกอร์นีโมนะครับที่ประตูห้องน้ำในโรงเรียน ข้อที่ ยี่สิบหก สติกเกอร์ในล็อกเกอร์ของมีเรียมนะครับที่เขียนว่า เอส เค แปด วาย วาย แซด ซึ่ง เอส เค แปด นะครับจะหมายถึงสเก็ต เพราะว่าเธอนะครับเป็นนักสเก็ต แล้วก็ยังมีลายเสื้อของเธอด้วย ส่วน วาย วาย แซด นะครับจะมาจากรหัสประจำสนามบิน Toronto Pearson Airport โดยคำว่า Pearson นะครับจะตั้งตามชื่อนายกรัฐมนตรีเรสเตอร์ บี เพียร์สันนะครับของแคนาดา ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถัดมาจากข้อเมื่อกี้เลยนะครับที่หน้าโรงเรียนของเมยหลินก็จะเป็นชื่อของคุณเรสเตอร์บีเพียร์สันนะครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีของแคนาดาคนที่ สิบสี่ นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็ดำรงตำแหน่งได้ ห้า ปีนะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ยังมีชุดพละด้วยนะครับที่มีชื่อคุณเรสเตอร์บีเพียร์สันส่วนคำว่า Phy Ed นะครับจะย่อมาจากคำว่า Physical Education นะครับที่แปลว่าพละศึกษา ข้อที่ ยี่สิบแปด ชื่อร้านชัยคอสกี้นะครับที่มาจากชื่อปีอออิริชชัยคอสกี้นะครับนักแต่งเพลงชาวรัสเซียแห่งยุคโรแมนติก ข้อที่ ยี่สิบเก้า ตอนที่คุณลุงเกาทำพิธีให้กับเหมยหลินนะครับจะมีการวาดเป็นวงกลม ซึ่งก็จะเหมือนกับการทำพิธีของเรื่องโซนะครับที่วาดเป็นวงกลมเหมือนกัน ซึ่งก็อาจจะเป็นการใช้ทฤษฎีเดียวกันระหว่างการเชื่อมโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ ข้อที่ สามสิบ เลข เอ หนึ่งหนึ่งสาม ซึ่งก็โผล่มาในฉากที่พ่อของเหมยหลินนะครับกำลังใช้รถตีเส้นสนาม ซึ่งถ้ามองเข้าไปใกล้ๆนะครับตัวเครื่องก็จะเจอเลข เอ หนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็ฉากที่เป็นรูปตั๋วคอนเสิร์ตของโฟร์ทาวซึ่ง เอ หนึ่งหนึ่งสาม นะครับก็จะเป็นตัวเลขห้องเรียนสถาบัน California Institute of Art นะครับซึ่งก็เป็นห้องเรียนของนักศึกษาแอนิเมชันรุ่นแรกที่สอนเรื่อง graphic design แล้วก็ Character Animation นะครับโดย animator ของ Pixar แล้วก็ Disney หลายๆคนนะครับก็เคยเรียนที่นี่ ข้อที่ สามสิบเอ็ด ร่มสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงที่หน้าประตูบ้านของไทเลอร์ ซึ่งก็เป็นสีร่มที่เหมือนกับการ์ตูนสั้นเรื่อง The Blue Umbrella ของ Pixar ข้อที่ สามสิบสอง รถพิซซ่าแพนเน็ตฉากแรกนะครับก็คือฉากที่เมยหลินรีบวิ่งไปดูคอนเสิร์ตนะครับก็จะเจอรถพิซซ่าแพนเน็ตนะครับจอดอยู่ทางด้านขวา อีกทั้งก็ยังมีกล่องพิซซ่าแพนเน็ตที่งานวันเกิดของไทเลอร์ด้วยนะครับซึ่งหน้ากล่องก็จะเป็นโลโก้ประมาณนี้ ส่วนฉากในสกายโดมนะครับที่เป็นคอนเสิร์ตของโฟร์ทาวก็ยังมีโลโก้ของพิซซ่าแพนเน็ตด้วยนะครับที่คาดว่าอาจจะเป็นผู้สนับสนุนใจดีของคอนเสิร์ตโฟร์ทาวก็เป็นได้ ข้อที่ สามสิบสาม เมืองโทเรโดที่แอบบี้ดูผิดเป็นโตรอนโตนะครับคือเมืองที่อยู่ทางภาคกลางของประเทศสเปน ข้อที่ สามสิบสี่ สถานที่จริงในโตรอนโตไม่ว่าจะเป็นตึก ซี เอ็น Tower Sky Dome นะครับหรือปัจจุบันรู้จักกันในชื่อว่า Rogers Center Chinatown รถรางสีแดง ร้านสะดวกซื้อเดซี่มาร์ทซึ่งปูจะบอกว่าร้านเดซี่มาร์ทนะครับจะมีพนักงานเพียงแค่หนึ่งคนแต่ละสาขาเท่านั้นนะครับจะสังเกตได้จากจะมีเดวอนคนเดียวนะครับที่เป็นพนักงานในร้าน ข้อที่ สามสิบห้า คณะกรรมการการขนส่งโทรอนโต
เท่ากับฉันเป็นผู้ใหญ่อย่างเป็นทางการตามที่คณะกรรมการขนส่งโตรอนโตบอกไว้
ซึ่งก็จะเป็นหน่วยงานการขนส่งสาธารณะที่ให้บริการรถประจำทาง รถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็รถรางนะครับ แต่ในการ์ตูนก็จะใช้คำย่อเป็น ที ที แต่ถ้าของจริงนะครับจะใช้เป็น ที ที ซี หรือ Toronto Transit Commission นั่นเอง ข้อที่ สามสิบหก ป้ายฮอกกี้น้ำแข็ง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Winter Game ในห้องของครูคณิตศาสตร์ ซึ่งก็จะมาจาก หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Winter Olympic นะครับที่จัดขึ้นที่เลกเพนซิสสหรัฐอเมริกา ซึ่งแคนาดานะครับก็เข้าร่วมการแข่งขันด้วย และหนึ่งในนั้นนะครับก็คือการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็ง ข้อที่ สามสิบเจ็ด ตุ๊กตาหมีใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับในห้องของครูคณิตศาสตร์ที่เป็นมาสคอตของทีมโตรอนโตเมเปิลลีฟทีมฮอกกี้น้ำแข็งมืออาชีพของโตรอนโตข้อที่ สามสิบแปด ที่ประตูในห้องน้ำโรงเรียนนะครับมีเขียนว่าคิดบูที่เป็นชื่อการ์ตูนสั้นจากโปรเจกต์ Spark Shot ของ พิกซาร์ นะครับในปี สองพันสิบเก้า ข้อที่ สามสิบเก้า โน้ตที่อยู่หลังห้องดนตรีนะครับคือเพลงประจำชาติของแคนาดาที่มีชื่อว่าโอแคนาดา ข้อที่ สี่สิบ ความหมายของชื่อตัวละครเมยลินหรือเมเมนะครับจะออกเสียงคล้ายกับเดือนพฤษภาคมในภาษาอังกฤษนะครับก็คือเมที่เป็นเดือนที่มีจันทรุปราคาสีเลือดนะครับที่จะทำพิธีของเมยหลิน ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนะครับก็ยังเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนจากฤดูใบไม้ผลินะครับไปเป็นฤดูร้อน ซึ่งก็ยังสามารถหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจากวัยเด็กของเมยหลินแล้วก็เพื่อนๆนะครับเป็นวัยรุ่นได้อีกด้วย โดยเมยหลินนะครับจะแปลว่าอัญมณีที่สวยงามนะครับหรือดอกกุหลาบที่สวยงาม มาทางฝั่งของหมิงแม่ของเหมยหลินบ้างนะครับชื่อก็จะหมายถึงความสว่างสดใส และจินนะครับพ่อของเหมยหลิน ชื่อก็จะหมายถึงความอ่อนโยน ซึ่งก็จะตรงกับบุคลิกของจินมากๆ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด คอมในบ้านของเหมยหลินนะครับคล้ายกับคอมรุ่น ไอ บี เอ็ม พี ซี สามสี่ศูนย์ ข้อที่ สี่สิบสอง กระเป๋าของเหมยหลินนะครับที่เขียนว่า Back Sport ที่ล้อเลียนกระเป๋าชื่อดังอย่าง Jane Sport ข้อที่ สี่สิบสาม มีใครยังจำเจ้าของเล่นอันนี้ได้บ้างครับ มันคือ fingerboard นั่นเอง คือในสมัยนั้นคือฮิตมากๆ ข้อที่ สี่สิบสี่ เลขที่บ้าน สองสามสี่ ของเมยหลินนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นบ้านอีกหลังของแอนดี้ก็เป็นได้นะครับ จากฉาก Toy Story สาม ที่วูดดี้นะครับหาทางกลับบ้านเลขที่ สองสามสี่
ถนนเอมสองสามสี่เอม
ข้อที่ สี่สิบห้า แอบบี้ใส่นาฬิกา Baby G-Shock นะครับที่เป็นรุ่นประมาณต้นปี สองพัน ส่วนของเมยหลินนะครับจะเป็นนาฬิกาที่มีเครื่องคิดเลข ข้อที่ สี่สิบหก ยูนิคอร์นสายรุ้งที่ติดอยู่ที่กล่องใส่ฟุตของเมยหลินนะครับแล้วก็บนมือถือโจเกียจะเหมือนกับยูนิคอร์นในเรื่อง Inside Out ข้อที่ สี่สิบเจ็ด เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าคู่ของเมยหลินนะครับหน้าคล้ายๆกับชาวมุนนะครับจากเรื่อง Up นะครับแต่อันนี้อาจจะแบบเป็นเวอร์ชันหนุ่มๆข้อที่ สี่สิบแปด Easter egg ของมิกกี้เมาส์ซึ่งก็จะมีฉากขนมทิมบิสนะครับแล้วก็ลูกโป่งหน้าบ้านของไทเลอร์นะครับที่มีลักษณะคล้ายมิกกี้เมาส์ข้อที่ สี่สิบเก้า ตุ๊กตาบนหัวเตียงของเมยหลินนะครับคล้ายกับตัวละครของซาริโอนะครับหรือว่าจะในล็อกเกอร์ของมีเรียม ข้อที่ ห้าสิบ โคมไฟตั้งโต๊ะนะครับที่มีลักษณะคล้ายกับโคมไฟที่เป็น intro ของพิกซ่า เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Easter egg ในเรื่อง Turning Red นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปดู Turning Red นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่แบบสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ